สวัสดีครับ วันนี้เรามีงานเซลล์ของแบรนด์ Vit'stex นะครับ ตัวนี้เป็นงานผ้า 25 ออนซ์นะฮะ indigo x indigo นะครับ ผ้าด้านนอกด้านในสีจะเป็นสีเข้มนะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทอพิเศษนะครับ เป็นผ้านอกนะฮะ ตัวงานเย็บลูกโซ่ปลายขาจะเป็นงานสีรุ้งนะครับ เป็นป้ายหนังแท้นะครับ นะฮะ ป้ายหนาครับ หนา 4 มิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน L31 นะครับ เป้าหน้าจะอยู่ 11 นิ้วนะครับ เป้าหลังอยู่ประมาณ 13 นิ้วครับ กระดุมจะเป็นกระดุมทองเหลืองนะครับ ปั๊มลายนะครับ งานเย็บใช้ได้ครับ สวยครับ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นงานเย็บโรงงานเดียวของกูปีนะครับ เป็นงานเย็บที่เดียวเลยครับ นะฮะ เดี๋ยววัดปลายขาให้ดูนะครับ รอบต้นขาก็ประมาณ 22 นิ้วนะครับ ปลายขาอยู่ประมาณ 7 นิ้วครับตัวนี้ อันนี้เป็นงานราคาเซลล์จาก 2,500 นะครับ เหลือแค่ 1,700 นะฮะ ตัวนี้เราจะเหลืออยู่แค่ตัวเดียวครับ L31 สนใจสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ